แปลเพลงฝรั่งตามคำขอครับ มีคอมเมนต์เข้ามานะครับ สามสี่ เพลงนะครับ แต่ที่เด็ดสุดก็คือเมนต์แรก บอกว่าให้แปลเพลง I got Bitcoin นะครับตอนแรกก็งงครับ อะไรวะ I got Bitcoin อ๋อ มันมีเพลงหนึ่งดังใน TikTok แล้วก็ Reels นะครับ ก็คือ I got bitches นะฮะ เป็นเพลงแบบ หยาบๆหน่อยเพลงแบบเปิดแล้วแบบคนก็อาย เดี๋ยวจะตัดให้ดูนะ
For you. I got bitches all on my dick and every day. Bitches all on my dick and every day. Sucking on my balls, licking on my balls. Bitches.
เห็นไหมว่าทำไม ผู้หญิงแต่ละคนที่อยู่ในคลิปถึงมี ปฏิกิริยาแบบนั้นนะครับ ว่าเพลงนี้มันมีความหมายไทยว่ายังไงนะครับแล้ว I got bitches lick on my balls suck on my balls นะครับ ถ้าแปลเป็นไทยก็ประมาณว่า เมื่อคืนนี้ฉันมีตัว แม่งดูดของฉัน แม่งเลียของฉัน ก็ของไทยก็จะแปลได้ประมาณนี้ครับ แต่ถ้าจะให้ใกล้เคียงสุดอะเรามีแรปเปอร์นะ ชื่อว่าดาจิม เป็นแรปเปอร์ยุค เก้าสิบ เขาแต่งเพลง ถ้าจะให้เปิดเพลงไทยที่ความหมายได้แบบเดียวกับ I Got Bitches ต้องเพลงนี้ครับ
บ้านไหนลูกสาวนอนถลก มันจะไปฉกกินถึงบ้าน ล้วงกินควักกินนานนาน มันแหละ เจ้าผีกระจู๋
เห็นไหมครับ ถ้ายูทูบเบอร์นะ คนไหนนะ หรือว่า TikToker ลองเอาไปเล่นนะ แบบของคนไทยนะ รับรองครับ ได้อายม้วนกันแบบในคลิปของฝรั่งครับ ขอกันมาได้ครับสำหรับเพลงฝรั่งครับ ที่เดี๋ยวจะแปลให้เหมือนเดิมนะครับ ในคอมเมนต์เลยนะครับ ทั้ง TikTok และ Reels แล้วก็ทางฝั่ง TikTok นะครับ TikTok Shop นะครับ พี่คัดในของที่ดีที่เหมาะกับคนดูของพี่มาให้ ลองไปช้อปปิ้งกันดูครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ